โอกาสบัดนี้ในนามคณะเจ้าภาพครอบครัวบัวแก้วขออนุญาตเรียนเชิญ คณะจากบริษัทแซนแอนด์ซอยอุตสาหกรรมจำกัดนำโดยคุณชาคริตวงศ์สวัสดิ์ ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลในค่ำคืนนี้ ห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เอาอีกสองท่านจ้ะอีกสองท่าน
ครับเมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านถือผ้าทุกจบตั้งจิตอุทิศบุญกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่ออุยันบัวแก้วและกล่าวคำอธิษฐานทอดผ้าตามกระผมดังนี้นะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาขอเชิญทุกท่านวางผ้าทับภูสายโยงตามแนวขวางเสร็จแล้วประนมมือขึ้นไว้นะครับ
อานิจจา
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
อา
นิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
อา
นิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ขออนุญาตนั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับเดี๋ยวได้ทำการถวายปัจจัยต่อนะครับ ในนามคณะเจ้าภาพครอบครัวบัวแก้วโดยพระยานุคุณของคุณพ่ออุยันบัวแก้วขอขอบพระคุณคณะ จากบริษัทแกรนด์แอนด์ซอยอุตสาหกรรมจำกัดนะครับได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลในค่ำคืนนี้นะครับ ขออนุญาตเจ้าภาพยกผ่านปัจจัยทุกจบค้างไว้นะครับกระผมจะได้นำพาทุกท่านกล่าวอธิษฐานและคำถวายนะครับ เมื่อพร้อมแล้วขอ ทุกท่านตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมกันเพื่อกล่าวคำถวายนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินนัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง ปริสุทธังอาสวะขยวหังนิพพานปัจจโยโหนตุทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อมนำถวายพระสงฆ์มีจิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้ข้าแคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการอันเบื้องหน้าโน้นเทิน ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยนะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่สองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะของคุณวิไลวรรณคุ้มสันเทีย คุณณัฐธิดา วดินทร์ณฟั่น คณะเพื่อน แม่โจ้จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนห้าท่านด้วยกันนะครับถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่สามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะของคุณป้ารินป้าหนู จากโคกสะอาดใหญ่เพิ่มพี่โจ้ป้าคำมีถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่สี่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะของคุณป้าไฝ น้าแดงน้าพิมพ์ป้าคิด ถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่ห้านะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คณะของท่านสารวัตรวิเชียร ลุงเขียวป้ายุรีถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นะครับเมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่หกนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะของ ลุงยอด ลุงหน่วยป้าน้อย ถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คณะครอบครัว ของคุณตาบุญนำแสนแก้ว ถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่แปดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะของนายสมบูรณ์ นางราตรีนางสาวชนะการพิมพิสารป้าอ่อนป้าด้วงถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่เก้านะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะของคุณป้ายง นาจุ๋มป้าไหวจากโคกสะอาด ถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัยห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพร่วมชุดที่สิบนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะของคุณลุงนก อาเนียดคุณยุทธคุณหนิดจากบ้านหัวดงอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัย ห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ และเจ้าภาพที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็น คณะสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะครอบครัวบัวแก้วโดยภริยาและบุตร ของคุณพ่ออุยันบัวแก้วนะครับ ถวายเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัย ห้าท่านด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตทุกท่านยกพานขึ้นจบและน้อมนำถวายได้เลยนะครับ